แต่ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ฉันพร่ำบอก ให้เธอเข้าใจ เพราะรักจริงๆรักคือการให้ ฉันให้เธอ จะมีใครบ้างหนอที่พอเห็นใจความรักสับสนในใจเสมอ ถึงคำครวญหา กลับมาเหมือนเคย แต่พอเจอเธอต้องยิ้มสุขใจ ขอเพียงแต่ให้เธอสบายเท่านั้นก็พอ แต่ว่าอย่ามั่วได้มั่วบ่ได้เด้ มั่วไล่กลับบ้านเลยเด้ นี่เลย แต่ว่า อยู่ในความคำนึงผู้เดียว อ้าวปิดบัตร นะ
หนึ่งสองสามสี่เจ็ด หนึ่งสองสามสี่เจ็ดทดสอบลงลง ลง หนึ่งสองสามสี่ โย
ผมไม่ได้ซื้อมาให้หมดเลย ผมก็ซื้อมา หมื่นเก้า เจ้าเฮ็ดสองหมื่น เจ๊งเลย หมุนเมื่อพัน
ครับผม
เข้าใจป่ะ
ผมผมผมนะ ผมว่า ก่อนไปกดจมนะ
ไอ้รูปหลวงปู่หมุน เที่ยวไห้ยังยังอยู่ติ โอ้ไอ้มีหยังกับบอกเพิ่นได้เพิ่นมีกายทิพย์ เคยฝันเห็นเพิ่นเทื่อนึงเอาบ่น่าเชื่อฝันเห็นได้แน่นะครับ ครับหลวงปู่หลวงปู่หมุนได้อติดขัดอีหยังมีหยัง ครับไอ้ครับลองลองนะครับลองไอ้บูชาเพิ่นเบิ่งครับ
แต่ข้างในเราบ่ขึ้นปัดใจกันอยู่จังซี่ล่ะแล้วว่าเอาไว้สำหรับไปขายคนเนาะ
ครับ ครับครับหลวงปู่หมุนนะครับเนี่ยโอ้สุดยอดเลยครับเนี่ยครับครับ
ทางดี
ครับหลวงปู่หมุนนะครับ ติตสีโลนะครับ
ยังเราหาคนนั่ง
ครับผม
เรียบร้อย เอาอยู่ เจ้าผมมองผมยังไงมึงเจ้ามองผมยังไง
เพราะว่านะ
เมื่อนั่นน่ะเมื่อนั่นน่ะ ว่าผมแจ้ง
วันนี้เจ้าเมาแต่ผมไม่เอาไปส่งก่อน
ว่าว่าผมแจ้งตำรวจจับ ตานี่ไหม
บ่บ่บ่เรื่องนี้
โอ้ย
บ่บ่เรื่องนี้มันบ่ม่วนนะ
บ้า โอ้ยอย่างเคยรู้เรื่องเลยเหรอ ไม่ว่า
ทีนี้เขาอ๋ออย่าบ่หลายเอา
อืม
ฟังเพลงฟังเพลง